มึงเป็นหมอจบมาจากสาขาไหน พูดอะไรแต่ละอย่างไร้ศักดิ์ศรี คะแนนหายเพราะพูดมาแต่ละที เป็นอะไรที่เหมือนลิเกเล่นโหมโรง วาทกรรมชวนไล่หนูตีงูเห่าตะโกนเข้าบนเวทีพี่ฟังผม พรรคกัญชาทำให้เด็กๆไม่เป็นคน บอกทุกคนตีงูเห่าไม่เอากัญชา เป็นพรรคใหญ่กลับพูดจาตบัดสัตว์ แล้วก็กัดว่าคนอื่นนั้นใส่ร้าย แดงหลายคนถอดเสื้อผ้ามาเผาไฟ มึงเปลี่ยนไปกูก็เปลี่ยนได้เข้าใจนะมึง ยุคทักษิณนโยบายนั้นเด่นชัด ยุคไอศาสตร์ชลน่านรับได้ไหม ยอมพลิกขั้วจากเคยเป็นประชาธิปไตย แจ้งเกิดใหม่ร่วมเผด็จการมึงอย่าคานกลับมา อีกสี่ปีเจอกันใหม่นะไอหมอ ยกมือไหว้พูดเสียงหล่อขอบอกว่า มาขอเสียงพูดลวงหลอกถึงชายคา ชาวประชาขอสักทีถีบหน้ามึง ไอ้หนูพูดอังกฤษมาในวันนี้ ไม่บูลลี่อะไรของมึงกูสงสัย เออกูรู้จะพยายามฟุตฟิตฟอร์ไฟถ้าไม่ไหวพูดไทยเถอะอย่าสะเอะเลยมึง การไล่หนูตีงูเห่าไม่ใช่สัญญา เหรียญดิจิตอลที่กล่าวมาล่ะ ใช่ไหม นโยบายสิ่งต่างๆที่พูดไป บอกไม่ใช่สัญญาใจ เฮ้ย อะไรกัน พูดกับหลอกพูดไปเรื่อยคะแนนตกมาสบถโทษก้าวไกลใช้คำนี้ สู้ไม่ได้ก็เพราะมึงพูดคนละที อุ๊งอิ๊งแบบนี้ชลน่านแบบนั้นรอสูญพันธุ์เธอมึง ทิ้งน้องไปพี่ขอโทษอย่าโกรธนะ ยกสมบัติให้พี่ยาขอสักหน เพื่อไทยนั้นยอมขอโทษอย่าโกรธตน ขอสักหนหลอกอีกสักครั้งคงยังไม่ตาย มึงมันเหี้ยไปกับชู้มุ่งสู่สม ทิ้งให้คนที่มางานต่างมองหน้า กูก็คนก็เจ็บเป็นไอ้หน้าหมา ขอบอกว่าถึงจะบรรลัยก็ไม่อภัยให้มึง